สวัสดีเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับสู่UTriedGamer ครับวันนี้มา Cover Fire กันต่อนะครับกับ Event Sniper Special OPS นะครับ Day 2 Night Mission นะครับลุย น่าจะมี3ด่านเหมือนของ Day 1 นะ เงียบๆนะครับ มีคนเดินอยู่ตรงนี้ ตัดก่อน เฮ้ย ไหน ผ่านด่านแรกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Day 2 นะครับ ด่านนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ แต่ต้องแบบ ค่อยๆยิงไปนะครับแล้วก็อย่าให้ แจ้งเตือนนะครับแจ้งข่าวให้คนอื่นรู้นะ ค่อยๆเก็บไปทีละตัวนะครับ มี5ด่านนะ สำหรับ Day 2 มี5ด่านนะครับอ่ะไป ด่าน2นะครับ อันนี้วิ่งเข้ามาข้างในแล้วนะครับ โห1 2 3ผมเห็น เก็บผมว่าเก็บตัวข้างบนก่อนดีกว่าไอ้ตัวหลังเนี่ย ผมว่าน่ากลัว เฮ้ย ฝั่งนี้เห็น เฮ้ย ต้องแบบ เฮ้ย กระสุนหมด ผ่านด่าน2ไปที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ด่านนี้พยายามไล่ยิงตัวข้างบนก่อนนะครับคิดว่าเก็บตัวหลังๆก่อนน่าจะดีกว่านะ ได้ผลนะครับ ไปครับ Day 2 ด่าน3ครับ ไปครับเริ่มด่าน3ครับ แต่เรารู้แล้วมี60 วิ มีฝั่งนี้ตัว ตัวสุดท้าย ใหม่แล้วครับ ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับด่านนี้นะครับต้อง ยิงโดรนนะครับภายใน60วินะครับมีอยู่5ใช่ไหม5ลำโอ้ยากเหมือนกันนะ ไปครับด่าน4นะ ลุย โอ้ยไปแล้วครับ บึก โอ้ผ่านไปที่เรียบร้อยสำหรับด่าน4นะครับ Day 2โอ้โหอย่างมันเลย ไปครับสำหรับ Day 2 Night Mission นะครับ Event Sniper นะครับ ด่านสุดท้ายนะสำหรับ Day 2 นะครับไป ลุยครับ โหเพียบเลยอะ ต้องเก็บข้างบนก่อนไหม ผมว่าเก็บข้างบนก่อนดีกว่านะ เฮ้ย เขามีเวลานะครับ โอ้พลาด9ตัวสุดท้ายแล้วเหรอ โอ้ยตัวสุดท้ายแล้วครับผ่านไปที่เรียบร้อยอันนี้ โอ้ไม่ธรรมดานะ ผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหตัวสุดท้ายพอดีนะผมไล่ยิงจาก ซ้ายไปขวาเลยนะเมื่อกี้นี้ช็อตเมื่อกี้นี้นะครับ รับของรางวัลกันนะครับเชิญหน้าชูตากันนะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับ อีเวนต์นะครับ Sniper Special OPS นะครับ Day 2 นะ มี 5 ด้านนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้ว สำหรับ Day 3 ก็ค่อยมาเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ติดตามรับชมกันมาถึงตอนนี้ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Cover Fire นะ สำหรับ Event Sniper นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ